สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนทุกคนเด้อตื่นมาสิเป็นสัตว์หนาวพี่น้อง อากาศหนาวแห้งอีหลี
อะไรปะลูก
เฉพาะเขาว่าอากาศมันสิหนาวแห้งเด้อมันที่เศร้าหกห้าเศร้าเก้ามันสิหนาวขึ้นอีกเพราะว่า เขาอะไรนะ อีจีนมันหนาว มันก็เลยลมหนาวแห้งแห้งใช่เลยน้องเด้ เสือตัวนี้มักแห้ง <laughs> ลูกชายก็มักเสือตัวนี้แห้งแห้งเหรอ ลูกชายเบาหยาด แม่นบ่
อืม
อืม ไปโรงเรียนเอามานี่ลูก จนบ่อยากลูกมันแห้งแบบว่า มันหนาวแต่ขาจนตีงูไรพี่น้องโอ้ยมาเถอะของลองต้องแต่งมาเดี๋ยวให้ซ้อนหน่อยโห <laughs> อีนี่หน่อยมานะชุดมันเก่งเห็นปะ ไอ้ไอ้ขี้เอออีหางไปหาดักนะเด้ออุ้ยคุณนะคุณนะคุณนะเหินสื่นเป็นหนาวเพิ่นนะฮะวะ ใช้เอาอ่อนได้สาม คืนนี้เจ็บขาจนตีงมาได้พี่น้องเอ้ยป้าขันก่อนสิลูกตีงเอาตีงพับขึ้นพับลงพับขึ้นพี่น้อง ขากับแขนศอกแขนศอกว่าทอขา อืมสิวนำ สิวหัวบอกใหญ่หนึ่ง ไปไปน่ะขันมันเขาเหียนไปน่ะไปแย่เขียดกับแม่แย่แย่ม้วนม้วนเขียดว่านี่แย่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไม่สิ ไปจะบาสิพาดเขากับมันที่กับสิพาดเขาพอเดียว เขาอีเมลยังพยายามครัวอยู่มาพี่พี่ป้องใบ ใบของน้องค่ะ ป้องใบเดี๋ยวก็มาสบายดีปลาดุง
เอาจะกำไป
เอา
เอาลำพูที่มาดู
สบายดีปลาดุงเอ้ยน้องอ้นมะนาวลูกไปเอาสักขยะไป สักขยะจะลูกเด้อ พังโป่งเลยพี่น้อง สักขยะไปเอาไปลูกอยู่ใส่ทั้งเฮือนบอกไปเอาไปเอา
คือแล้ว
อ้าวสักขยะจะอยู่ทั้งเฮือนค่ะ
แล้ว
สิเตรียมหาเห็ดกินแต่ว่าเห็ดแกงใหม่เมื่อคืนนี่ก็ย่างในบ้านเสียงไห้นะ มาสิให้ไอ้เบี้ยงน้องอันบ่ได้บ่ไปส่งสับหรือให้ไปส่งหรือบ่ได้ แบ่งให้ หรือพาไปส่งก็ได้สิกินเองอีกยามมื้อเช้า ปลาทูว่าปิ้งบ่ ปิ้งปลาทูกับแกงหน่อไม้น่ะนะ
เออได้คน
อืมหนาวหนาวแฮะกันหนาวหนาวพี่น้องหนาวแท้หนาวว่าหนาวอดีอดอเอ้ยมันหนาวแต่ปีนี้ เตรียมหาเห็ดกินนะก็เตรียมไปหน้าเลยสิไปสิพาดเขา พาดก็บ่ยากข้าวเดียวมันก็เดี๋ยวเขามันบ่หลาย แต่มันยากมันเจ็บขาที่สินั่งพับนั่งหัวเข่า ผาดเข่าเลยหัวเข่ามันเจ็บอยู่นี่ <laughs> บาสิเตียงปลาทู ปลาทูแช่แข็งได้มันนั่นยินนั่นอันนั้นละลายได้ก็เด้อ เปลี่ยนมาจากปลาทูปิ้งสิหมูสิงัวซะนี่ น้องเนี่ยว่าท่านบัดนี้ เนี่ยกินแกงหน่อไม้ก่อน นี่ ปลาทูมันแข็งได้เลยบ่ได้ปิ้งซ้ำ เราเอาไปแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่แหละ กินให้มันเป็นตาแซ่บแน่ มา ชิม กินดีๆ กินสิ่งกันเลยพี่น้อง กินสิ่งเตรียมไปหน้าคือเก่าเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปให้ไปหน้า แม่มึงจะคลองหนนะไหนก็ได้มึงเฮานะเกาะหนนะ สบายดีป่าลุง นี่มีตื่นมากกว่าช่วยนะ ขี้หูขี้ตาเต็มภู เอาจากก่อนจ้า สวัสดีค่ะอาจิ สบายดีเด้อพี่น้องป้าลุงเอา เอาเอาเอาจิไปใส่จิไปใส่ เอา กระดังไปเป็นพี่น้องเอ้ยกระดังแบบ
ย่างได้นั่นในโดด
อยากไปอยากกินอยากโอ้ยกระถึกอยู่เวลากินข้าวนี่แห้งคัก แห้งโถแห้งวนได้ <laughs> ไพ่ว่าเฉานี่เอ้า ตะห้อยกินนั่นน่ะผักยุ่งกินเต็มอยู่นางเอ้ยนาง นางเอ้ย ด่าเอ้ยนางเอ้ยด่าเอ้ยนางเอ้ยจ่าปลาดุ้งก่อน จ้าเอาจากก่อน จามงาม ตึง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 กว่า แล้วก็กัดเขียวเกือดเกือดว่ะ กัดเขียวเกือดเกือดวันนี้วะเอาเอาเอา เอาเอ้ยเลย เออเลย เออเลย ปิ่งสีมาท่านซุกซะพี่น้องปิ่งเดี๋ยวอีเมลระวังให้ไปส่งเราอยู่ครัวเสร็จไปส่งอีเมลก่อนจะไปนะ เอ๊ะปิ่ง มันจะปิ่งปลาทูปลาทูมันอันนี้ใส่ซองพีชมันยังแข็งปิ่งมาทันน้องเนี่ยมาอยากเลยกินตะแกรงน้ำใหม่ก็ไปโรงเรียนนะ คนผู้หนึ่งสิกินยังบัดนี้ หนาวแห้งแห้งหมวกกระบใส่ หนากระบสวย คนนี้ขี้ได้วะนี่วะ คนขี้ได้วะชึ่งนะชึ่งนะฮอตชึ่งชึ่งนะชึ่งนะอ้าวอ้าวไปนี่ไปไปนี่อาจ่าก่อนจ่าให้ไปนี่ เอ้า มึงปิ้งปลาอีกก่อนพี่น้องเออเออปิ้งปลาวะปิ้งเนื้ออีกก่อน อยากกินปิ้งปลาทูพุ่นนะปิ้งมาทานสด อืมกึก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  ปิ้งเนื้อนี่สิสุกแล้ว แต่ว่าหมูตัวนี้ตอนนี้สุกตอนนั้นเอาเนื้อแล้วก็ซอย สวยแล้วมื้อนี้เจ็ดโมงแล้วท่านไปหน้าอัน มื้อนี้ย่างเจ็บขาสัมสิย่างสาแล้วบาดนี้ล่ะเอ้ยไปหน้าเจ็บขาย่างสาแล้วเดี๋ยวนี้มื้อนี้
ใหญ่ไปเลย
นี่ยาคนขี้หายเด้ยาคนขี้หาย สิไปหน้าเลยพี่น้องบ๊อบบี้ป่ะ สิไปพร้อมก็เลยสิขี่ซาเล้งออกไปซาบาท เอาอูมีมีออกไป เอื้อยก็สิไปโรงเรียนบ่เอื้อย สบายไปลูกไหมลูก
สบายดีป่ะลูก
เอื้อยก็สิไปโรงเรียน ไปพร้อมกันบ่ พร้อมเถ่าวะ ไปไปพร้อมกัน
แม่ขอไปทำพอละ
กินแล้วบ่เขาฮะ ไปพี่น้องเตรียมไปหน้าบัด
เอานุ่มน้องนั่น
โอ้ยขึ้นซื่นขึ้นซื่นไปอ้นไปขึ้นรถซาเล้ง
ใช่บ่หมวก
นี่ บ๊อบบี้ก็สิเตรียมไปก็ใส่แต่ว่า เตรียมไปก่อน
ขอไปหน่อย
บอกแม่แล้วว่าล่ะ บอกแม่แล้วไปไปโรงเรียนหันไปบอกแม่ก่อนมานึง
บอกแล้วบอกแล้ว
บอก
บอกแม่ว่าได้ยินซ้ำ
ไป
ไปบอกแม่ไปโรงเรียน
นั่นนั่นไปไปไป
ไปเอามันออกเลยทิมได้ ทิมได้ ไปไปคืนมาเอื้อย
คืนอดคืน
เอื้อยนั่งก็บ๊อบก็ได้
อดเลยค่ะ
ลูกนั่งดุมเพียง
เอาเลยค่ะ
กูนั่งดุมเพียงไปพี่น้องไปเจอกันอยู่หน้าบัดนี้ ทางมิมิขี่ไห้เด้มิมิขี่ไห้เด้เออเจอกันอยู่หน้าเนาะ เจอกันอยู่หน้าเด้อเอา สายป่านดงเลยทางมันหยาสายป่านดง ฮอดได้ของเฮียนเลย ย่างกับหมู่บัด เอ้ยขี่รถซาเล้งเสียวอีพี่น้องมันทางมันไก่น้ำลาย แบบคอยบ่เคยอันนี้นะแบบว่าคอยบ่เคยขี่ให้มาเห็นมาขี่เห็นเสียว เสียวขนาด ม่วนบ่ล่ะ ไปเอาน้องบ่อีนะ จะไปเอาน้องบ่นี่นี่ กอดห้าเอาว่าซะได้นี่ เฮ้ยผู้จักยานคือกันเด้อนี่เด้อเห็นว่าเป็นมาหน่อยๆจังซี่ก็จักยานคือกันเด้อนี่เด้อ จักยานนั่นนี่พี่น้อง สมศักดิ์แหละน้ำกลนตึงๆตึงๆเลย เป็นทางมันแบบมันเป็นภูมิมันเป็นดุมเป็นบ่อเป็นอะไร กระดูกกุกกิกนะมันกระเดือเต้น กระเดือยานเนี่ยกระเดือเสียวเนี่ย อึ๊บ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  หน้ายุงเลย <laughs> หน้าแบบเป็นหยาแน่
น่าว่าคุณใช้เลย
กอดกูภาษานี่จับมันสองมือบ๊อบจับทั้งหลังก็จับทั้งหน้ากอดเอาไปซะ เออ มันกอดเอาไปซะพี่น้อง คนไหนหน้ายี่หน้าย่ออะไรมันกอดเอาซะใส่หมวกให้กระถอดเอาไปซะเลยนี่เด้อบัดสิใส่
เอาเก็บเอาหน่อยบ่
ใส่ถุงนั่นแหละ ใส่ให้ค่ะว่าเอาออก
ออก
<laughs>
เอาเนาะไป
เขาเร่งไปแต่เช้าคนนี้ พี่น้องคนทาง เออ ไปเจอกันอยู่หน้าซะพี่น้อง ปวดแขนเนี่ยหอดหน้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเท้าแล้วเอากล้วยออกให้แล้วกล้วยผูกอยู่ผุนบ้านนี่เพราะว่ามันจูงมากก็มา แต่ว่าจะเอามันลงกินน้ำก่อนจะเสียผูกอีก แต่ว่าบางคนหัน ถามเขาว่าปล่อยกล้วยแต่บอกเขาว่าย่างแต่ว่าบ้านอื่นปล่อยเด้อว่านี่ไอ้กล้วยเราปล่อยบ้านนี่ บ้านน้องแหงเขาปล่อยว่านี่ ยังแต่ว่านั่นแต่ไหนปล่อย เถาแล้วก็ว่า ถ้าซักยาก่อนเขาเขามาซักยาเขาสินี่มาจาก ซักถ้าซักยาแล้วก็ ปล่อยด้วยมาจากเขานี่ รอแต่ว่าพอคำสิงมาซักยาให้
กินก็กินหนูตายกระถิ่มเว้ย ตายกระถิ่ม
สบายปะลูกแล้วลูก
ไปไปลงมา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อหอดหน้าเด้อหอดหน้าเอากล้วยกินน้ำแล้วก็เด้อ
บ่เอานะลูกบ่เอานะไม่ให้แต่เด้
กินข้าวได้เจ้าสิหาเฮ็ดเบียก
เอา
สิหามาทั่วมื้อนี้สิมาทั่วแต่ว่าตอกหันน้อยเดียวอยู่เทิงก็น้อยเดียว
เอาเอาไป
ผู้ที่ตอกมัดมันเบิดเด้อบัดนี้ อืม เอาตุ้ยไม่จังบ่หยาบอ่ะ อืมเออให้น้องอ้นกินเองเด้อพี่น้องเอาแอบน้องอ้นกินเองแหละ ก็ได้บ่หยาบป้าอ้นซะบ่
เอา
สองอันหั่นเอา สามอันนี่แหละ
เถาจ้ะมันกินตัวหยาไปเลย
กินดีๆให้จะสันติลูกอู้ข่าวสีเย็นนั่นนี่ แกงน้องใหม่มาขึ้นนี่มาสิจงให้กระปอกแหละมึงให้ไปส่งเพิ่น เอามากินอีกคือเก่า
ย่างนะ ลูกมันก็บ่ไป
หึ มันเจ็บขาย่างสั่นปะ ขันย่างย่างได้หลายนี่มันก็เศร้าเจ็บมัน มันชิดมาเนี่ย ขันหึงๆไปย่างให้เราคิดว่าบ้านจัง
บ่ได้ย่างเนาะ
ใครจำเก็บบ่หึงคือใบสิสุกบ่ได้มั้งเถอะ ปิ้งมาก็ซิพับเขาพับออก
กินดีๆดิลูกกินกับบ่เป็นครับ
อืม ให้เขาน้ำ
เดี๋ยวสิเอาตัวไหนออกเดี๋ยวสิเอาตัวไหนเข้า
เออเอาซีนใส่แล้วก็เอาเขาใส่บัดนี้ เออเขายังสิบ่เป็นเอาอีกบัดนี้ ยำเบิดจังใส่อีก
เงาเอ้ยแม่บ้านตั้งหลังไปอยากมาแล้วยังอยู่
อยู่ว่านะครับเนาะ
มันจำเป็นซื่อๆนะโอ๊ยจะได้มา เดี๋ยวดูจะเรื่องตัวเอง เนาะเป็นบ่
ตอนใหญ่ยันบ่มาไกลวัน
มันจะไปใช้กับผมอ่ะ
เงาะเออโรงเรียน
เดี๋ยวจะจ้างพวกเราจะช่วย
รักเนาะของเขารักฮะ รักของเขา รักรักเบิดแล้ว
ติดมั่วป่ะนี่
อืม เงินในมูเนี่ย
ไปใช้เลย โอ้สีขาวแล้ว
ดู อืม ชวนอ่อน เมื่อกับป้าสมศักดิ์ป้าเนี่ย
เออ งั้นอ่อนไม่ต้องกินมาละ
อืมนี่ตัวนี้ จับแกงใหม่น้ำ ไม่อยากเอาแกงใหม่
แม่ว่าบนเน้นข่าวเน้นของกินแม่ปลา
อืม
แม่ป๊อกคือแม่ของกินแซ่บๆแม่เด้อ
อืมกินเป็นเก่งเยอะค่ะ
เรามันเนี่ย
หืม แล้ว
แค่สินโมเนี่ยสินโมจะมาอยากอะไร
บอกให้แม่ไปซื้อของกินมาได้ๆเด้อเพิ่นว่าแม่บ่มีเงินอืม
เรื่อง
ไผจะมีเงิน
พี่
นี่ติ
อืมกลับมา อืม อืมนี่สิอืม มาหมด อืม เออ
แม่บ่มีเงินเนาะ อืม
มันดมได้กินน้ำอัดน้ำที่เขา
ตัดเนี่ย เนี่ยเนี่ย
มันจุกอย่างนั้นแล้ว
ไม่บ่ ขอยบ่เอามันนอนเปรย์ละ
ห้ำห้ำ
ไปบ้านมันนะเอาบ่อดมา
เอา อืม เออเอา
อันนี้ก็
ไม่อยาก
เนี่ย
นี่เสียง
อืม
ไม่มา
นี่เสียงกระดิ่งงูอ่ะ
ไม่มา เด้อ
นะครับ มันมีหายบ่หยาบ ฉีดหมูจะบ่หยาบ
อันเห็นดงซบขึ้น สองดง มาเป็นยาปูไป ไป
นี่เอายังมันเนี่ย
เดี๋ยวออก สี่หนึ่ง
ปลา
สองมืออ่ะ ขันขันเห็นดงซบขึ้นสองโล แล้วปูเนี่ยไปเขาเอิดงั้นไปเผา ไปเผาศพ
นี่สินี่ไม่เอาให้
ถามว่าเห็นยังเหรอ
เอาพูด บอกว่าตอนมันแบบตอนมัน อืม
ยำบ่แดกคือกันค่ะก็เจ็บแขว ต้มผักเนี่ย
ถูกมากเลย ว่ายมาร่วมกันได้
ย่างผักหุ่งกระทือมานะ ตุกเอา เนี่ยสองถึงสามเสือ
นี่เราคือก็อ้าง แกงหน่อยงัวเพชรเป็นไรของอุ่นกินได้
จะเดินกินได้เนี่ยนะ
อืม
นี่จะไม่อยากไปชั้นนะบางคนนิดหน่อยไปเด่นน้ำเด่นนั่ง อันนี้เด็กอยู่แต่เหือ
เอาหนองเนาะ เอินเท้ามากแล้วก็มากินจ้ะ มาจะไปถ่าย รีวิวเพื่อนให้เฒ่าเบิ่งกับบ่ได้กับบ่บาง
อยู่ด้วยเหือนนะบ่หาตะเวน
อืมเออ
แต่กองแล้วกระโปรงตายไม่หรอ
มี เอฟ ซี บอกว่าไปเพื่อนเฒ่าไกลก็บ่ไกลเด้อพี่น้องอยู่ไกลสวนหั่นแหละ
ข้างหลังเฮือนบ๊อบบี้ นะ
เบื้องดังเฮือนนบบีแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายมันก็ยามมื้อเช้ามากอะ เฮ็ดหยังหยังก็สวยกับภาวนะยามแลงเมื่อว่าค่ำ
ตกคุณนะ
จักมื้อก็ยังไป
ปล่อยงัวปล่อยขั้วแล้ว
ไอติมจ้ะ
หืม เดี๋ยวพี่ไปใส่ เดี๋ยวพี่ไปใส่สั่ง
ไอติมไปไหน
ฮะ
มันจะก็ไม่เที่ยว
เดี๋ยวพี่ไปเตี่ยว
ก็ไปเที่ยว
บอก เล่นสิ
ฉันช่วงตัว
อืมก็
แปลว่าคุกเกลียด
ผู้เสียด
ออกไปท้องก็ ผมมันแล้ว
ไม่เป็นไรเอ้า ไม่น้อยเหรอไม่น้อยนะ
เห็นหัวก็มัน คือเขียดยังไม่ได้ไง น้ำเถามันน้ำมันจะออกหัว หมดเลย
ดีฮะอ้าวเขา
มันบ่ออก เวลาเนี่ยมันก็จะทางมันมันตายมันบ่เจ็บ
หนัง
น้ำมาแรงมันเจ็บ
ไม่เอิญลูก
อืม
เอิญว่า
เอิญลูก
เอิญนกบ่ ไม่ได้แล้วผมมากูดคือคนไหนเนาะ ผมกูดนี่คือกันเหรอ
แกคนโต๊ะ
หืม
คือแต่เมื่อคนระเบิด
ไม่ใช่
ไม่เคยจะระเบิด
น้ำตัวชิ้น นะ
คนดูดี
อันนี้
แล้วเนี่ย แล้วมือเขาเตี้ย
อ่าเจ็บเจ็บ
อันนี้ครับ
อย่า
ตอน ตอนอยู่แกงใหม่เนี่ย
เอา หนาวเลยเด้อ ได้เจอผู้ซื้อซื้อบะอุ่นตีนนะ
ครับ
แอบใส่ได้ง่ายไปบนใส่แล้ว
มีตอนครับ
อ้าว
อืมคน อืม
จะ
อืม จำเป็น
อืม
น้ำมาเอวป๊อกคนมาหาเพื่อแกงจำ
บ่ได้กินเพราะอันบ่บ่ได้จมได้เนาะแต่ตุจมมันเนาะ
อืม
ถูกใส่ได้กินแทน อืมอืมอืม เบื้องลุ่มหาไปจะอีกไหม เอาเล็ก
ไปเนาะ
คือผมไปไปท้องผักหอดห้างบอม
เอาไปไปหอย
หนักมันยังลายให้ลุง
ดูไปหอยพูน เขาเอิดยังไงดีกว่า
หัวหน้าใหม่ๆ
อืม แค่นั้นเราพี่แปลงเนาะ
อืม ได้
คืออ่ะ
แม่หวยเนาะ
น้อย
คือม็อบ
ละ
บ่เห็นจะเอาเมื่อเอา
อืม
เราได้กินมาคือ ลงมา
ผักก็ มาเร็วถามมาเร็ว
มากิน มากิน อืม กิน เข้าไม่ได้
อุ่นไว้กอดอีกหน่อยๆอุ่นแห้งเลยอุ่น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 
แกงทำไม อืม
อืม
ฮักกับแกงไม่รู้
อยู่แหละ
ก็ปิ้งซีดน้อยหนึ่ง อืมกับแกงไม้เอาไปก่อน อืม
เออกินโดดก็สิกินแต่บ่กล้วยป้าโธ่พี่จังบ่เห็นนะซาเด็ก
จ่อย
อืม
นับเอาถังมาที่หลัง
บ่ยังบ่ค่อยดอกค่อยกินเด้อ ครับพื้นหอบหอบนึงนะบ่เจ้าฮะเนี่ยก็ไปสิมลงหน้าบ้านนี่นี่เออบ่ได้ จิมี่เออสิจิมี่ยิ้ม
นี่เขาเผา
น่ายิ้มใช่เลยผัดหมูอันนี้
จะจบคลิปไปเลยพี่น้อง
อะไร
ยัง
เขา
เข้าบ่
เอา
<laughs> มันจะอุตส่าห์แล้วเด็กอายเราดีหนาเรา
จะจบคลิปเพราะว่าถ่ายมาตะบานพี่น้อง
เอ้า
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมไปได้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายละ บ๊ายบายดีๆ
บาย
บ๊ายบาย